ตอนนี้เป็นมื้อที่สองนะครับที่เฮาอยู่ ปากเซ เช้านี้ สิไปน้ำตกนะครับ ตอนเช้านี้จะไปน้ำตกห่างจากปากเซกับประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าโลครับ ใช้เวลาโดนเติบ ส่วนสิฮอด นี่ครับหม้องเฮาพัก นี่ครับโมไซค์ เดี๋ยวทางของพักเพิ่น ยามมื้อเช้าเพิ่นมีกาแฟให้ กินเนาะครับเดี๋ยวเราไปส่งกาแฟกินก่อน นี่ครับมอไซค์บ่าวช้างเวฟร้อยสิบไอ โอ้ได้เงินอยู่ไสได้
อืมแลกเงินอยู่อ่าธนาคารกลางเลย อยู่ข้างๆธนาคารคารกลางมันจะมีอันนั้น
ธนาคารนั่นน่ะบ่รู้
อยู่อยู่อยู่แคมป์ของเนี่ยทางทางทางไปแคมป์ของ
ไปจั่งใด
อืมเดี๋ยวมีแผนที่
ของอีหยัง
วันนี้เป็นวันแรก
ไปครับอันนี้เล่นบ่
แม่นครับ
โอเค ถูกต้องก็ว่าแม่นเป็นธนาคารแม่นบ่
อ่ามันเป็นอยู่ข้างธนาคารมันจะเป็นอ่าอีกอันหนึ่งเป็นบอนแลกเงินโดยเฉพาะ
อยู่ข้างธนาคาร
แม่น
ใช่ป่ะอันนี้ตั้งไปธนาคาร
อันนี้เป็นบอนแลกเงินโดยเฉพาะโดยเป็นอยู่ข้างตอนนี้เป็นมาทำหนึ่งแสน
โอเค นี่นะครับกาแฟ รอมันห่อนอยู่ สวัสดีครับ
ที่แค่ห้อง
Where you going?
ประมาณ
Where you going?
Where
Where you going?
Ouais, euh, to Savannakhet.
โอเค
ราคา
You are Lao?
ราคาห้องสองแสนต่อคืน
Lao? Lao?
นี่รวมเข้ามาแล้ว
Lao? Laos?
สี่แสน
ผมไทยแลนด์
Thailand, okay.
Speak ไม่ speak
No, it's okay.
เดี๋ยวรอรอน้ำห่อนเดือด
<laughs> You know? You
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
Not here. Okay.
โอ้ ร้อนยังเดี๋ยว
C'est chaud.
นี่ครับมือแรงเข้ามา
แล้วถ้าเราป้องหน่อยก็ราคาลดลงมา
อ๋อมันคือบ่มี
แก้วเลย ตัวนี้เป็นเป็นหนังแก้ว
มันคือบ่มีของหน่อย
หน่อย
มันมีแต่
มีแต่แก้ว
โอ้
มันเป็นแก้วมันต้องหมดแก้ว
กินกาแฟครับ กินกาแฟแล้วเราเดินทางต่อ กินกาแฟ เป็นกาแฟดำนะครับบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่ เนยบ่ใส่หยังเลย กาแฟลาวซิมเบิ่ง อื้อ สมขม
รสชาติมันแตกแตกต่าง แล้วเอาน้ำกินจะขวดมันเลย
แซ่บน้ำซ่าหอม วันนี้ ฝรั่งเช็คเอาออกหลายแล้วครับมื้อนี้ฝรั่งเช้าก็ไปแล้วคู่หนึ่ง เช้าตอนไปคู่หนึ่งลงมา มาเรื่อยๆครับวันนี้ฝรั่งภาคหลายนะครับโรงแรม
And uh, I pay now, yeah.
ไปครับเข้าไปแลกเงินกันก่อน อ่า เคลียร์ห้องเรียบร้อยคือพักอีกคืนหนึ่งครับ บ่าวช้างกลับมาบ่ทันแท้ครับ น้ำตกอยู่ไกล โอเคครับไปแลกเงินก่อนครับ ตอนนี้เรามา
น้อยบ่เป็นหยัง
แลกเงินนะครับนี่ครับหมองรับแลกเงิน คืนเดียวมื้อเดียวมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับบ่าวช้างใส่เงินไปหมด ล้านกว่าเด้อครับ มื้อนี้มาแลกอีกล้านสอง นี่ครับหมองแลกเงิน อันนี้อิหยังครับนี่
ข้าวจี่ปาเต้
เอาให้เบิ่งจักอันนะครับ
ด้วย
เดี๋ยว มากินข้าวจีข้าวจี
ใส่ ใส่ปาเต้ก็ได้ใส่อันไข่น้ำก็ได้
ใส่อิหยังก่อน
บนไข่ดาวก็ได้ เอาแต่ปาเต้ซื่อๆบ่ ใส่แต่ปาเต้ซื่อๆบ่
ผมก็บ่เคยกินน่ะเฮ็ดเฮ็ดมาโลดครับ
ด้วยด้วยด้วย เอาใส่ปนไข่ก็ได้เนาะมันยังแซ่บเนาะ
อันเขาบ่กินไข่พุ่นน่ะ
โอ้เอาแต่ปาเต้ซื่อๆก็ได้
อ่าครับเฮ็ดเฮ็ด
ด้วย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 
ครับ
แต่ว่าอันนั้น บักเพชรบักหยังใส่บ่ซอส
ใช่ครับใช่
ใส่ครบเนาะ
แม่นครับ
กับผักเลือกกอหยังก็ใส่บ่
แม่นครับใส่เป็นเบิดทุกอย่างล่ะ
ด้วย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 เดี๋ยวเฮาเฮ็ด
เดี๋ยวเบิ่งวิธีเลยนะครับ
ด้วยด้วยด้วยบ่เป็นหยัง แต่เฮาจะค้างไฟก่อน
อืมขางไฟก่อน นี่ครับ
เพราะว่าเฮามันน่ะมัน เด้อ มันอยากร้อนหน่อยหนึงเด้อนี่
โอ้ต้องเอาไปกี้เห็นมันเป็นอย่างขางไฟมันนุ่ม
แม่นกรอบนอกนุ่มใน
อืม อันจักบาท
อันนี้มันคือ สิบห้าพัน สิบห้าพันกีบเขาก็บ่ฮู้จักว่าจักบาท
สิบห้าพันกีบ
ด้วย
เราขางไฟมันนุ่มกรอบนอกนุ่มในขนาดเราว่าแล้วก็
กรอบนอกนุ่มใน
เราถึงมาใส่เครื่อง
นี่อายก็ลองบีบมันดู
โอ้โอ้
เนาะนี่ข้างในมันก็นุ่มนี่นี่
อ๋อ ครับครับ
เนื้อมัน อายลองบายเบิ่งสิ
อ๋อ เขาสิเอาโอ้นุ่มอีดีครับข้างนอกกรอบ
โอ้นุ่ม
เขาสิเอาเครื่องใส่ข้างในหั่น
เอาเครื่องอันนี้เราสิใส่
เออ
ใส่เนื้อเข้าไป
ที่เราเฮ็ด
ตี
อิหยังนี่
ปะเต้เขาเอิ้นปะเต้นี่มันสิเป็นเนื้อหมูกับอันนั้นประเภทตับนะ
ครับ
ตับกับเนื้อ เป็นเป็นเพียงเป็นเพียงนั่น แล้วเรียบร้อย มีแตงกวานำ
ให้หมดเลยครับ
น้อยน้อย ใส่แตงกวาเข้าไป ใส่หอมเข้าไป ใส่หอมเนาะ
ครับ สอง
เราที่ใส่ ซอสระบาด
โอ้ใส่ ขั้นตอนไม่ทำนี่จ้ะ
แม่
อ๋อขั้นตอนนี้แค่นี้
ใส่เพชรคุณ จะใส่เพชรหลาย
เผ็ดพอดี
ก็ได้ผมเป็นยังด้วย
อืม
เดี๋ยวแรก
อันแรกแห้งมัน
ขอบคุณครับ
สาธุขายดีๆเฮงๆจ้า
จ้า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 
เดี๋ยวจ่ายอันนี้ไปก่อนจ้า
ขอบคุณครับ
สิบห้าพันกีบ
สิบห้าพันกีบนะคะจ่ายตังค์
ห้าพันกับหมื่นห้าเนาะ
หมื่นห้าแม่นบ่
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันกีบแต่หนึ่งหมื่นละนี่
เออนี่หนึ่งหมื่น
ยังห้าพัน
นี่ แม่นบ่นี่
โดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งครับ
อันนี้ อันนี้อ่ะอันนี้ได้จ่ายตังค์นะคะเนี่ย
โดย
เออ
แม่นถูกต้องครับ
เอาถูกต้องเนาะ
อันนี้ใบสองพันกีบ
เจ้า
อันนี้ใบพันกีบ
เจ้า
ใบพันกีบสามใบกับใบสองพันเป็นห้าอันนี้หมื่นหนึ่ง
เออเออ จ้าขาย
โดย
หนึ่ง
ดีๆ
โดย
หมื่นห้าพันกีบโดยขอบใจนะขอบคุณครับเดินทางตลอดไปครับ
เออเขาเป็นกับเขาครับเขากินเขา
บ่มีอันนั้นหอยเนาะ
เราจะกินข้าวว่ากินข้าวยัง
อืม
ข้าวบ่
เอาใส่จานปะ
ราดข้าวแม่นบอก
ไม่สำเนียงเออ
เอาอะไรดี
เออ
อันนี้อันนี้อีหยัง
ไก่กรอบ
ไก่กรอบ
เออ
ลาบไก่กรอบ
เอาเอิ้นอีหยัง
เออ อันนั้นไก่
อันอัน
เอ่อ หวานไก่ผัดหวานไก่
หวานไก่ อันนี้หวานไก่อันนี้
เอ่อ เต้าหู
เต้าหู้ อันนี้ทอดไข่บอกโอ้บ่แม่น
เออ พอเจียวนั่นแหละนะครับ
เต้าหู้
อืม นะครับให้กินข้าวกัน เต้าหู้ของผมเต้าหู้ อันเฮาไปน้ำตกไปเส้นใด
เอ่อ
น้ำตกตาดฟ้านนี่หยังเนี่ย
ตาดฟานวะขี่ซื้อไปเลยอ่ะ
แม่น หมายเลขสิบสามนี่บ่
โดย
แต่ฟ้านขึ้นปากซองคนนี้
ขึ้นปักซองไปเลย
ประมาณห้าสิบกิโลแต่นี้ไป
ไกลบ่ ปาด
แม่
โดย
ก็บ่ไกลดอก
บ่มันมันถือสามสิบเจ็ดนะ
แม่
สามสิบเจ็ดกิโล
ตาฟานก็มีแต่
มัน
โต
สามสิบ
หน้านี่มันมี
ตาดฟ้าน
ปลายละ
น้ำบ่
มี
มีเนี่ย
นี่อยู่บ่หลายเนาะ
สวยงาม
สวยงามอีหลี
มันเป็นน้ำต้นมันเอว
นอก ครับ แถวแถวนั้นมันมีอีกบ่น้ำตก น้ำตกอันนี้แล้วมีอีกอย่างอื่นมีบ่น้ำตกเด้
โอ้ยมีหลาย
มีหลายตาดฟ้านตาดเยื่อง
หลายตาดนี่หลาย
ครับ
อืมลาด
แม่น
นี่ครับ
ตาดแฝดตาดยังแห้งงาม
เดี๋ยวสิไปเรื่อยๆแล้วมื้อนี้ นี่ครับได้มาแล้ว ให้กิน
มรดกโลกบ่
เมื่อวานไปมาแล้วเมื่อวานนี่
วานนี่
โอ้
นั่งจนเจ็บดากโอ้
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยวันที่สิบเด้อเพิ่นเปิดเด้อเป็นบุญ
จังว่ามาบ่ทันเสียดายหลายมาก่อนนี่แหละ
เป็นบุญเทศกาล
เทศกาล
มันอยู่บ่ได้ผมผมอยู่
ของเพิ่นเด้อนี่
เพิ่นกำลังจัด
บ่ได้แล้วผมได้กลับ
วันที่สิบนี่
งาน
เออ
ที่สิบเป็นเพิ่นจัดใหญ่ที่สิบสิบเอ็ดนี่
วันที่สิบอยากแม่นแท้ครับ
ยังว่าถามเพิ่นอยู่เสียดายเสียดายมันมาแล้ว
โอ้สิกลับก่อนบ่
โอ้ปีหน้า
แม่ครับมันมีรถมี
ปีหน้าต้องทำแผนการอะไรข้างแน่จังมา
แม่น เออ
สิได้เนาะมาบ่ทันเนาะ
เสียดายครับอยากมาถ่ายแบบนั้นล่ะมันมาบ่ได้มันเขาอยู่บ่ได้ไง
ติดธุระคุณ อันนี้มาได้ประมาณ
โดยโดย
สามสาม
น้ำ
เอาน้ำขวดนึง
สามสี่มื้อ
เอาน้ำมากิน
ออกกล้องเลย
ฮะ
กินแล้วค่ะ
ครับ ใจ นี่ครับมาซิมเมืองเขากีก่อนครับ
จีรสชาติเป็นยังไงอร่อย
นี่ครับเขากี
ใครไม่กินข้าวจี่มาไม่ถึงลาว เอาเปล่าถ้าลูกมั้ยถ้าลูกฉัน
เขามีน้ำซุปพร้อม
ใจเจ้า
จ้า
ขอบใจเจ้า
ครับหน้าตา หน้าตาเขากี่
ไม่
เออกินซิมมันก่อนเอาไว้จะกินอีก
เบิ่งแม่กันนี่
โอ้นี่ครับ น่ากินมาก
โอ้ยทำไมทำแซ่บ
กรอบนอกนุ่มใน
อร่อย
เลย
อืม
แซ่บแซ่บ
อยู่จังหวัดใดเนาะ
นี่ร้อยเอ็ดจ้ะ
ร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เนี่ย อันนี้ไว้จะกินตอนเที่ยง
วันโอวัน
วันวัน
นี่ก็อันนั้นได้นี่คน ท่องเที่ยวได้
อันไปใส่จ้ะนี่
แมนน้ำเที่ยวของน้ำเที่ยว
อ๋อ
ไปทัวร์ทิพย์
รถ รถทัวร์นำเที่ยว
ไปใช้มาใช้กับมีรถตู้รถยังพาไป
นี่น้ำซุปความครับ
บริการท่องเที่ยวว่าซั่น
ครับ
โอ้จ้ะ
ใช่ครับ ต้องกินข้าวก่อนครับกินข้าวแล้วออกเดินทาง เพราะว่าเพิ่นว่าประมาณห้าสิบโลว่าซั่น รอบเช้าต้องกินข้าวเนาะครับมีแห้งมื้อนี้บ่สร้าง ลุยเลยนะครับเมื่อวานนี้บ่ไหวเลย โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกัน
นะ
ไปยังไหนไปแห่ไปยังโน้น
อืม
นั่นแหละกินงามอยู่
เทศกาล
ถามเพิ่นอยู่หมู่บ้านนี่เพิ่นบอกว่ามีหลายเผ่ามาฟ้อนเป็นเผ่า
สวยงามมาก แม่นหกสิบแปดชนเผ่าได้อยู่เมืองลาวนี่
จ้ะ
ไปหมด บัดนี้สินค้าแต่ละบ้านแต่ละเมือง เออแต่ละเมืองเนาะ อยู่ไทยก็เป็นเมืองอำเภอเนาะ
เนี่ย
เมืองเอออำเภอบ่
เป็นอำเภอ
แขวงนี่ก็เอิ้นจังหวัดเนาะ
เออ
เออ
อยู่บนก็เป็นเมืองเป็นอำเภอ
แม่นเขาสิสินค้าแต่ละอำเภอคันอยู่เมืองลาวก็จะเอิ้นสินค้าแต่ละเมือง
อ๋อ
และก็
ค่ะ
การฟ้อนการรำแต่แต่ละเมืองมันมีสิบตัวเมืองในแขวงนี่
เจ้า
สิบตัวเมือง ไปฟ้อนไปแห่ มีนักเรียนแน่
อัน อันนี้วัดนี่ครับครับผมผ่านมาเมื่อกี้นี่
วัดที่บ่ครับ
แม่น
อันนี้วัดใหญ่ที่สุดของแขวงจำปาสักเลย
มันมองนี่ดิ
วัดหลวงก็เอิ้นวัดหลวง
ครับครับเพิ่นให้เขาไปยุ่นปะ
ได้สิเป็นหยัง
ครับไปไหว้พระ
ไปถ่ายรูปได้หยังก็ได้เป็นหยังเพิ่นบ่ได้อันนั้น
ครับ อิ่มแล้วครับเบิดจาน กักตุนแห้งไว้ครับ ครับ เดินทางต่อครับ นะครับปั๊มปตทนี่รถ เหี่ยวบุไปใส่นี่ สารวัน บ่อนเครื่องทางนะครับหมองเขาสิไปมือนี้น้ำตกตาดฟานเนาะ เจอปั๊มปตทเลยมาแวะปั๊มก่อนครับ ทางผ่านไปน้ำตกแถวนี้เขาปลูกทุเรียนกันนะครับนี่สวนบักแตงนี่เลยครับสวนนี่ เป็นดอกเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปเห็นดอกขาวจนทานอยู่ครับ เลี้ยนแถวนี้หลายครับ
ถามแน่ อันทางไปน้ำตก
ตกบ่ตกตาลบ่
แมนมั้งน้ำ
โดย
น้ำตก
มีจักโล
ตกน้ำตก
จักหลัก
น้ำตกอีหยังจักหลัก
หกเจ็ดลัก
ฮะ
หกเจ็ดลัก
หกเจ็ดหลัก
เลย
มันมันมีน้ำตกอีหยังแน่ทางนี่
ตกตาดพานตาดเยือง
ตาดฟางตาดเนียง
เลยตาดจำจำปี
เคยไปเคยไป
ฮะ
เคยไปเคยยัง
เคยไป
น้ำมีบ่ตอนนี้
มี
มีอยู่อ่ะ บ่ไปโรงเรียนกันติมื้อนี้
เลย
อันเรียนกันอยู่บ่นี่ ยังเรียนกันอยู่บ่
บ่
จบแล้ว
ออกแล้ว
เอาออกแต่ปอใดออก
เลย
เอาคือออกคือบ่เรียนต่อ <laughs> ไปขอบใจหลายๆ
เลย
<laughs>
แวะเติมน้ำมันก่อนครับมาไกลแล้วน้ำมันสิเบิดแล้วครับอัดน้ำมันเต็มถังก่อน
ได้เติมน้ำมันนะคะ โหประมาณเท่าไหร่
หนึ่งหลายลิตรสองลิตร
ลิตรเดียว สองลิตร
สองลิตร ที่สองหมื่นปลาย ห้าพัน เต็มพอดี เออเห็นบ่พอดี มาไกลเติบด้วยครับฮอดมันก็ฮอดทางเดียวครับ นะครับ เลี้ยวเข้าไป เข้าไปนี่อีกประมาณกิโลกว่าๆครับ น้ำตกตาดฟาน ถึงแล้วครับถึงแล้วฮอดแล้ว เรามาถึงน้ำตกอย่างปลอดภัย ไปทางเขาจอดรถที่
น้ำตกตาดฟาน
เอ็น สบายดี
สบายดี
แม่น้ำตกบ่นี่
แม่นแม่น นี่เขาจอด
บ่ได้เสียเงินติ
เสียค่าผ่าน
โอ้เสียแต่ค่าเข้า
เสียค่าผ่านเท่าใดตา
คนละสามหมื่น
คนละสามหมื่น
สามหมื่น
นี่น้ำตกจากบอน
หลายอยู่แล้ว ตัดฟ้านตัดเรื่องจะปีอีดุหลายสามสี่วันแล้วตก
อยู่ไกลจากนี้ปะ
ก็บอกไกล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 
จำปี
อ๋อตรงข้ามนี่ป่ะจ๊ะ
แมน
ภาคข้างภาคถนนไปเบื้องก็แม่นจำปี
จำปีแล้วก็สวนกาแฟแล้วสี่สิบแล้วก็ตาดเนี่ย
อ๋ออยากอยากไปอันสวนกาแฟนี่บ่ไกลแม่นบ่
แมนจะรถเช่าไปหอดพูดเลย ตาดจะยึดเชื่อผม
อืม
จำไปละ
คนหลายแล้วนี่
ฮะ
คนหลายบ่มื้อนี้
คนบ่คอยบ่คอยหลายมื้ออื่นบ่มื้อมื้อนี้บ่หลายหรอกมื้ออื่นประมาณ
มื้ออื่นมันเป็นเป็นวันหยุดเนาะ
หลาย แม่นแม่นวันเสาร์อาทิตย์โอ้หลาย
เจ้า
ตอนแรกที่มีก็มีตอนแรก
อ๋อ
นี่คือหมองจอดมอไซค์นะครับ นี่หัวอ้อม แล้วก็ย่างไปซื้อตั๋ว เขาคุณนะครับหมองร้านขายปี